ล่าสุดนี้นะครับ การแข่งขันฟุตบอลในรายการ AFC U ยี่สิบสาม Asian Cup รอบคัดเลือกในกลุ่ม K ซึ่งการคัดเลือกในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ เป็นการพบกันระหว่างกัมพูชากับฮ่องกง ซึ่งผลก็ปรากฏว่ากัมพูชานั้นสามารถเอาชนะฮ่องกงไปได้ สี่ ประตูต่อ สอง ซึ่งในกลุ่ม K นี้นะครับ ก็มีทั้งหมด สาม ทีมด้วยกัน นั่นก็ได้แก่กัมพูชา ญี่ปุ่น และฮ่องกง ซึ่งความคิดเห็นของแฟนบอลชาวกัมพูชาและเวียดนาม จะมีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง มาเริ่มที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ คอมเมนต์แรกนะครับก็ได้กล่าวว่า ทำได้ดีมากกัมพูชา แล้วเจอกันในรายการ U ยี่สิบสาม Asian Championship จากเวียดนาม คอมเมนต์ของท่านถัดไปนะครับ ประตูที่ดีที่สุดโดยหมายเลข สิบสาม ของกัมพูชา คอมเมนต์ของท่านนี้นะครับก็ได้กล่าวไว้ว่า ฟุตบอลกัมพูชากำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว ผมคิดว่าในอนาคตอันใกล้พวกเขาจะเป็นแชมป์อาเซียน ในอีก สิบ ปีข้างหน้า พวกเขาจะแซงญี่ปุ่น เกาหลี กาตาร์ ออสเตรเลีย เพื่อเป็นทีมฟุตบอลหนึ่งในเอเชีย และไปไกลในบอลโลก ความคิดเห็นถัดไป ฉันคิดว่าในอนาคตพวกเขาจะชนะ สามศูนย์ กับเกาหลี ญี่ปุ่น และอิหร่าน บางทีใน สี่สิบถึงห้าสิบ ปีข้างหน้า คอมเมนต์ถัดมานะครับ ราชาแห่งอาเซียน แล้วก็ได้มีคนมาตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า มีหลายทีมที่เหนือกว่ากัมพูชา เช่นทีมไทย เวียดนาม มาเลเซีย อินโดนีเซีย และเมียนมา ถ้าฉันไม่สามารถเห็นด้วยกับความคิดเห็นของคุณ และมันจะเป็นแค่เรื่องตลก คอมเมนต์ถัดมานะครับ ก็ได้กล่าวว่า ทำได้ดีมาก Cambodia U ยี่สิบสาม คุณได้แก้แค้นให้กับทีมชาติของเรา ที่แพ้ฮ่องกงใน ดับเบิลยู ซี คิว Asian Zone รอบที่สอง คอมเมนต์ถัดมานะครับ ก็ได้กล่าวว่า ยินดีด้วยกัมพูชา กับความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วของทีมฟุตบอลชาติของคุณ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา จากเวียดนามด้วยรัก คอมเมนต์ถัดมานะครับ ว้าวว้าว ทำได้ดีมาก ราชาแห่งอาเซียน ยินดีด้วยกัมพูชาจากเมียนมา คอมเมนต์ถัดมาของท่านนี้นะครับ ก็ได้กล่าวว่า ทำได้ดีมากกัมพูชา จะสนับสนุนคุณจากเวียดนามเสมอ ให้เติบโตไปด้วยกัน คอมเมนต์ถัดมานะครับ ก็ได้กล่าวว่า เวียดนามสู้กัมพูชาไม่ได้ แล้วก็ได้มีคนมาตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า อย่าร้องไห้เมื่อกัมพูชาแพ้เวียดนาม คอมเมนต์ของท่านนี้นะครับ ก็ได้กล่าวไว้ว่า ฟุตบอลกัมพูชากำลังดีขึ้น ฉันรักกัมพูชา ฉันรักผู้คนและฟุตบอลกัมพูชา ประวัติศาสตร์ประเทศของฉัน พูดกับคุณได้ดีมากจากเวียดนาม เมื่อคุณต้องการเรา เราจะอยู่ที่นั่น เพื่อความช่วยเหลือ เราเป็นพี่น้องอินโดจีน เราต่อสู้ด้วยกัน และเราอยู่ด้วยกัน แล้วก็ได้มีคนมาตอบกลับนะครับว่า แต่ประวัติศาสตร์ของฉันไม่ได้บอกอะไรคุณเลย ไม่เป็นอะไรหรอก ประเทศของคุณช่วยประเทศฉันพอ เราไม่ต้องการ